สวัสดีเด้อจ้า เอื้อย Tutaphafan ค่ะ มาค่ะ พ้อกันอีกแล้ว มา คลิปนี้เอื้อยนะพาเอ็ดเตอ เอื้อยก็สิมาบอกว่ามาเด้อจ้าเด้อ มาดื่มกาแฟดำกับเอื้อย Tutaphafan เด้อจ้า หรือว่าภาษาญ้อบ้านเอื้อยค่ะ เพิ่นก็สิบอกว่า เอื้อยนะพาฮ้องเด้อ มา ผู้ใดนะมาฮ้องออกกำลังกาย อันกล่อง อันหลอดเสียงหลอดลมเนาะ มาเด้อจ้าเด้อ เอา พร้อมแล้วบ่ แบบม่วนๆ เนาะจ้ะเนาะ เอา บัดนี้ก็เตรียมตัวแหละแม่นบ่ มาเด้อจ้าเด้อ โอ้ย มีแฮง มีแฮงค่ะ มาเด้อจ้าเด้อ มากินกาแฟดำกับเอื้อย Tutaphafan เด้อจ้า พาฮ้องม่วนๆ ค่ะ ออกกำลังกายกล่องเสียงนำ คำผู้เหลือบ่ฮ้องก็มาฟังเอื้อยอันฮ้องค่ะ ก็มันก็บรรยากาศอีกแบบหนึ่งแม่นบ่ มา เอื้อยพาฮูบกาแฟดำจ้า มีแฮงจ้ะ มีแฮง มีแฮง กาแฟก็ฮ้อนๆ อุ่นๆ เนาะ มาค่ะ วันนี้ก็กินกาแฟดำกับ Tutaphafan คุยกันไปนำเนาะค่ะเนาะ คุย อ้าว เบิ่งนก นกมันหลายๆ เด้อค่ะ อย่างนี้ก็ได้ คุยกันไปนำค่ะ ผ่อนคลาย อันผู้เหลือบ่คุยก็มาฟังเอื้อยคุยให้ฟัง ก็คุยกันแบบง่ายๆ ค่ะ เรื่องง่ายๆ สบายๆ สิ่งรอบตัว มื้อนี้ลมหลายเด้อค่ะ ทางเฮือนเอื้อยนี่ นี่ทางนอกนี่หนาว อากาศเย็น มีลมแต่ว่ามีหมอกลง หมอกลงครึ้มหมดเลยข้างนอกนี่ แล้วก็ฝนตกรินค่ะ รินปอยๆ อะนะ นกกะพันหลายค่ะมื้อนี้ นกบินหลายหลาย นกแก้วข้างเฮือนเอื้อยนี่กะพันก็มาจับอยู่อันหลายเทื่อแล้วค่ะ แต่ว่าเอื้อยบ่ได้ถ่ายคลิปลง มื้อนี้มาอันเห็นมาจับอยู่สองสามตัวแล้วก็บินไป มันมีกอไม้หลายทางเฮือนหลังเฮือนเอื้อยนี่ มันเป็นกอไม้ใหญ่ นกมันละมาดี เอื้อยบอก เอื้อยว่าหั่น แล้วอีกอย่างทางนี้มันบ่มี พันบ่ได้ยิงเนาะค่ะเนาะ พันบ่ได้อัน พันอนุรักษ์ พันดูแลรักษา พันอนุรักษ์ ไปเอ็ดอันตะเลอบ่ได้เด้อค่ะ สัตว์ทางนี้ อันที่ว่าเป็นอันพวกอันนกเนิกบินนี่ก็ถ้าน่ะยิงนะ แต่ก็ต้องได้มีเบอร์อนุญาต คนมันก็เลยเอ็ดยาก เอื้อยว่าหั่น สมมุติว่าไปยืนยิงนี่ก็ คำคนเห็นมันก็แจ้งตำรวจจับล่ะค่ะ แต่มันมีตำรวจอันพวกอันนี้นะคะ ธรรมชาตินี่นะ เพิ่นมีอันนั้นอยู่ มันก็เลยเป็นธรรมชาติที่ว่าอยู่คงนานเนาะ เอื้อยว่าเนาะ มันบ่มีเผอไปเอ็ดเตอสินี่นะ ขนาดปลาที่เลี้ยงเนี่ยค่ะ ปลาที่เลี้ยงอยู่นำอัน เพิ่นเอิ้นเตอ อันที่ว่าเป็นอันตุ อันโถแก้วเนี่ยค่ะ ถ้าว่าเฮาบ่อยากได้แล้วเฮาไปปล่อยลงน้ำซี้ซั้วบ่ได้เด้อค่ะ เพิ่นจับ เพิ่นบ่เฮอปล่อย เพิ่นต้องเฮอไปปล่อย มันมีหม่องต้องไปโทรบอกเพิ่น เพิ่นสิมีศูนย์รับอยู่ เห็นเพิ่นใส่ให้เอื้อยฟังดอก แต่ว่าเอื้อยบ่เคยเลี้ยงปลานำโถแก้วจักเทื่อ เอื้อยก็เลยอันนั้น แต่ว่าหมู่เอื้อยที่เพิ่นเลี้ยงนี่ เพิ่นไปอันนั้น ไปปล่อยซี้ซั้วบ่ได้เด้อค่ะ ปล่อยซี้ซั้วเพิ่นเห็นเพิ่นก็ฮ้าย เพิ่นบ่ทำ เพราะว่าปลาที่อยู่นำแม่น้ำนี่มันสิเป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วก็ปลาที่เลี้ยงอยู่นำโถนี่ ลางเทื่อมันไปแพร่พันธุ์หลายแล้วมันบ่ดี เพิ่นว่าหั่น เพิ่นใส่ให้ฟังเด้อ เอื้อยก็บ่รู้เด้อนี่เด้อ แต่ก็เล่าตามเรื่องที่ว่าอันหมู่คู่เพิ่นเล่ามาให้ฟังนะจ๊ะ ก็ต่างกินกาแฟนำเนาะค่ะเนาะ แบบสไตล์เอื้อย Tutaphafan เด้อจ้า